จะเป็นทางด้านของในศึกเอลกลาซิโก้นะครับก็ขอหยิบยกทางด้านของคู่เอกในศึกสเปนซูเปอร์คัพเลยละกันนะครับแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพเวลาตีสองตรงนะครับก็ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกวันนี้นะครับระหว่างทางด้านของนะครับ เรอัลมาดริดนะครับทัพราชันชุดขาวนะครับจ่าฝูงจากลาลิก้าสเปนนะครับจะพบกับทางด้านของนะคู่อริตลอดกาลอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอันดับที่สามจากลาลิก้าสเปนนั่นเองคิกออฟเวลาตีสองตรงนะสำหรับคู่นี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนมองยากมากนะเพราะว่าคู่นี้ นะครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับปะปนกันไปนะครับส่วนผลงานเกมล่าสุดเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับที่ถล่มทางด้านของนะครับเรอัลมาดริดไปแบบขาดลอยในศึกเกมลีกหรือว่าในลาลิก้าสเปนนะครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าภาพรวมภาษีนะตอนนี้นะสื่อต่างประเทศเนี่ยอาจจะยกทางด้านของภาษีให้เรอัลมาดริดแชมป์เก่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้ไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆครับเรามาดูในด้านผลงานนะครับในช่วงหลังก่อนละกันนะครับสำหรับบาร์เซโลนาครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิคครับก็ถือว่าเก็บชัยชนะรวดเลยครับจากสองนัดที่ผ่านมารวมทุกรายการเก็บคลีนชีทได้ด้วยแล้วก็ทำประตูไปทั้งหมดหกประตูล่าสุดในรอบรองชนะเลิศอัดทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับที่กำลังระเบิดฟอร์มสุดๆนะไปแบบขาดลอยถึงสองประตูต่อศูนย์นะจะพบกันทางด้านของจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนนะครับคู่อริตลอดกาลอย่างทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองครับของคาร์โลอันเชลติครับก็ถือว่าผลงานครับในรอบรองชนะเลิศนะครับเรอัลมาดริดครับถล่มมาโยกาไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์อย่างที่บอกไปครับซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพนะครับในคู่ชิงชนะเลิศอาจจะเป็นการล็อกมาแล้วก็ได้นะครับในศึกเอลกลาซิโก้คืนนี้นะครับส่วนผลงานในช่วงหลังครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเรอัลมาดริดผลงานดีมากๆครับตลอดห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยชนะรวดเลยรวมถึงล่าสุดครับอัดมายอร์กาในรอบรองชนะเลิศในถ้วยใบนี้ไปแบบขาดลอยถึงสามประตูศูนย์นะส่วนคู่นี้สถิติการเจอกันล่าสุดอย่างที่บอกไปในฤดูกาลนี้ครับปรากฏว่าเป็นบาร์เซโลนาครับที่ถล่มทางด้านของเรอัลมาดริดครับในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวครับไปแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าหน้าเสือจากสื่อต่างประเทศครับยังยกให้ทางด้านของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับเหมอไหนเหมอการตัวชาครึ่งแถบลาตีสวัสดิ์ยกกวนนะครับถ้าเทียบกันแล้วถึงศักยภาพทีมนะก็ต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้มองยากจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับแต่ภาษีวันนี้ผมยังเชื่อว่านะสถิติการเจอกันนะบาร์เซโลนาไม่ใช่บาร์เซโลนาในฤดูกาลที่แล้วครับขอวัดใจแล้วกันนะบิ๊กแมตช์ในรอบชิงชนะเลิศแบบนี้ครับวัดใจสองมุมครับอย่างด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในเก้าสิบนาทีครับปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสแล้วกันนะที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูขึ้นไปคว้าแชมป์ทางด้านของสเปนซูเปอร์คัพสมัยนี้ไปครองได้สำเร็จนั่นเองนะครับและทางด้านของบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดวันนี้ฟุตบอล entertain แน่นอนให้มองสูงๆเข้าไว้การันตีสามตรงมีให้เห็น